นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งสองอรหังนะหนึ่งสองสาม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
กราบตั้งนะโมสามจบครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมศรีคเนสายะ
โอมศรีคเนสายะ
นมาคณะปฏิเทวา
นะมะคณะปฏิเทวา
เอกทัตตะมหาปัญโย
เอกทัตตมหา
ไปหมด